นายนครพ่อค้าช้าง
อยู่
อยู่บ้านหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
อ๋อวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาเก็บ อันของเก่ากับเศษขยะเอาไปขาย
โอ้โอ้มีแรงบันดาลใจยังไงถึงมาเก็บขยะริมโขง
ครับ คือมัน ยังไงล่ะ
มันเยอะเหรอ
ถ้าไปหาตามถังมันจะแย่งกันครับอันนี้ไม่มีใครมาแย่ง
โอ้ โอ้
ครับเขาเรียกว่าใช้วิชามาร
โอ้สุดยอดเลยมีครอบครัวหรือยัง
ครับ ไม่มีครับ
โอ้โสด
ครับตอนนี้อายุก็63 ปี
โอ้ทำไมไม่คิดมีครอบครัวเหรอฮะ
คือมีแต่คนรู้จักเยอะครับ
เหรอ
คือเกิดมาไม่มีอะไรเลย มีแต่ตัวร่อนจ้อนก็เลยไม่ อยากหาภาระให้กับตัวเอง
ไม่อยากหาหรือเขาไม่เอาเรา
จะเอาเยอะฮะแต่เราไม่เอาครับ
เหรอ โอ้
เพราะผมประเภทคารม
เหรอ
ครับเจ้าคารม
โอ
คือเขียนเพ้ลงเขียนบทกล
เขียนเพลงเขียนบทกล
ครับ
โอ้มีความสามารถด้านนี้
ครับ
เห็นหลังรถนี่เขียนเพลงหรือกลนะฮะ
เพลงฮะ
เพลงเหรอ
ครับเพลงเงินไม่มีอย่าขี่มันเลย
ร้อง โอ้
เดี๋ยวจะร้องให้ฟัง
เยี่ยมเลย
มองดูรถยนต์ตามท้องถนนเมืองไทยเห็นแล้วนึกแปลกใจทำไมมากมายอย่างนี้ ถนนทุกสายแล่นกันพวกไฟทั้งวันเดือนปีใครเป็นเจ้าของกันนี่หรือเขาแจกฟรีให้มาขี่กัน มือหนึ่งมือสองมีคนจับจองกันมากมายเห็นแล้วยังตาลายเลือกซื้อเช่าขายกันได้ทุกวัน ใครไม่มีเงินเดินดูเพลิดเพลินชมได้เหมือนกันแต่อย่าเผลอใจนะท่านดาวมาขี่กันน้ำมันยิ่งแพง รถใหม่ปลายแดงราคามันแพงจนน่ากลัวอย่าไปหลง เมามัวจงทำตัวให้ใจเข้มแข็ง เงินทองไม่มีต้องรอก่อนพี่ให้มีใบแดงถ้ากระเป๋ายังเหือดแห้งไปถอยปลายแดงปวดหัวทำไม รถยังไม่มีถือว่าโชคดีไม่มีหนี้สิน คนทำมาหากินอย่าไปทวินให้สิ้นเปลืองไป สองขายังมีไม่ได้ขับขี่อย่าไปน้อยใจทำงานเก็บเงินเอาไว้ ไม่นานเกินไปคงได้ขี่มัน
โอ้โหสุดยอดเลยเพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> เพลงประมาณเพลงที่18ครับ
18แล้วโอ้อยู่ๆชอบแต่งเพลงขึ้นมาเลยหรือว่ามีแรงบันดาลใจ
มันแบบนี้ครับธรรมดาผมชอบเขียนกลอนคนเขาเลยมาแนะนำถ้าเขียนกลอนได้ต้องเขียนเพลงได้เขาบอก
ก่อนที่จะมาเก็บขยะ นำไปแปรสภาพนี่ทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ผมทำงานอยู่โรงแรมอะ
เหรอ
ครับโรงแรมอยู่บ้านนาราชควายครับ
ที่ไหน โอ้
อันไปทำ8 ครั้งอะ
8 ครั้งทำไมอ่ะ
ครับ เลี้ยงวัวเกือบ100 ตัว
ครับ
ดูแลต้นไม้เพราะผมเรียนมาทางสวน
โอ
แล้วก็ไปตัดหญ้าให้วัวทุกวันตอนเช้า
้
แล้วก็ไปเอาฟางต่างอำเภอ
โอ้
แล้วก็ไปตัดหญ้าต่างอำเภออีกมาให้วัว
อืม โอ้ โอ้
มันมั่วกันไปหมด ผมจะออกเอา8 ครั้งคิดดูเถ้าแก่ก็มาตามบอกว่าไม่มีคน คนที่อยู่ได้ส่วนมากคนมาจากประเทศลาว
อ่า โอ้ ทีนี้เบื่อชีวิตจำเจแบบนั้น
ครับ
เลยมาท่องเที่ยวดีกว่า
ครับผมว่าอิสระ
เก็บขยะด้วย
ครับเก็บขยะก็บางทีมีคนเขามาให้ร้องเพลงนี่ส่วนมากเขาจะให้ทีละ100นะฮะ
เออ เหรอ
จักรยานคันนี้เนี่ยเขามาดูว่าลุงทำอะไรบอกว่าผมมาหาเก็บขยะ จักรยานคันนี้ขี่มา กี่ปีแล้วบอกว่า15 ปีขี่จากไหนศรีสะเกษมานครพนม20 ครั้ง
ทำไมไปอยู่ศรีสะเกษล่ะ
ผมไปเรียนเกษตรครับ
โอ้เรียนเกษตรที่นั่น
ครับ ไปเรียนตอนอายุมากเพราะผมจบการศึกษาผู้ใหญ่
อ๋อ โอ
ครับพื้นฐานไม่มีเรียนปวสก็ไปไม่รอด
้ แล้วปั่นจักรยานนี่ก็เก็บขยะไปเรื่อยๆเลย
ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยดู
เวลาผม
จักรยานนี้เขาซื้อให้เหรอ
ซื้อให้ 4,000 ครับ
เอาเดินมาดูหน่อยสิ
ครับ อันนี้นักท่องเที่ยวจังหวัดระยองฮะเขาอยากจะทำบุญ ผมได้ถามเขาว่าทำไมไม่ไปที่วัดเขาบอกว่าที่วัดคนทำเยอะแล้ว
โอ
ถ้าทำกับคนนี่มันจะได้ประโยชน์เขาบอก
้ โอ้
ต้องประกอบอาชีพได้เขาบอก
ครับ
เขาก็เลยถามผมว่าจะไปทำอะไรผมว่าผมไม่มีอะไรทำก็ไปหาเก็บขยะขาย
โอ้โหเยี่ยมเลย
ก็อยู่ได้สบาย
โอ
ขี้ห้มูขี้หมาก็จะได้
เก็บทั้งวันเหรอ
ไม่ทั้งวันฮะเอาประเภท
พอประมาณตามแรงตัวเอง
พอประมาณเนี่ย 50 60อะไรก็ว่าไป
ขี่ม้ากาไก่ได้ประมาณ
ครับครับ
ต่อวัน
ต่อวันก็ประมาณไม่เกิน70ฮะ
เตรียมตัวออกจากบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยจักรยานหนึ่งคัน
จักรยานแล้วก็
อาหารการกิน
มีข้าวนึ่งครับข้าวนึ่งครับอันนี้เป็นข้าวนึ่ง
ทำเองเลย
ข้าวนึ่งนึ่งเองนึ่งด้วยไม่ใช่หวดนะไม่ใช่หม้อนะ
ครับ
นึ่งด้วยติบข้าวครับ
DJ Erwin.